สวัสดีครับ พบกับผมปุ้มปุ้ยฟรีสไตล์นะครับ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวท่งนี่ครับ นาพี่น้องนี่นะครับ เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศเกี่ยวข้าวท่งนา เนี่ยมาเบิ่งเด้อพี่น้องเออ ใส่รถเกี่ยวนะครับ ซุมื้อนี้บ่ได้เกี่ยวมือเกี่ยว บ่ได้ใส่เกี่ยวแล้วครับ ใส่รถ เฮ็ดแบบง่ายครับ ซุมื้อนี้เฮ็ดนาง่ายๆ ใส่รถเลย เริ่มเกี่ยวแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห ตายแล้ว มันมาลงแฮง เกี่ยวไปเลยนะครับ เนี่ยครับ เจ้าของนาเพิ่น เสือลาย นี่ครับเจ้าของนาครับ
โอ้ย
<laughs> นี่บังเจ๊กครับ บังเจ๊กเหมือนเดิม ทีมงานคือเก่า <laughs> แล้วบ่น้องมื้อนี้ ถามทีมงานรถเกี่ยวแล้วบ่ครับมื้อนี้
แล้วครับ แล้ว
โอ้ มีฮวงข้าวพร้อมครับ มียอดมันพร้อม ง่ายๆ ครับ เกี่ยวข้าวซุมื้อนี้ บ่ได้ใช้แรงงานคนคือแต่กี้ ฮะ เกี่ยวจักท่งแล้วครับมื้อนี้ เกี่ยวจักท่งแล้วครับ
สี่ครับ สี่
สี่ท่ง
สี่ท่ง
โอ้ย เมื่อยอยู่บ่ครับ
บ่ บ่
โอ้โห
จิบจิบ เบิ่งบ่าผมโลด บ่าไข่
เอ้ย นักแบกประจำหมู่บ้านนะครับ
สายไฟ บ่ ช็อตประกันสายละเอียด
ทีมงานนี่ทีมแบกนะครับนี่ ซอยกัน
ซอยมิก
ซอยมิก เฮ็ดแบบง่ายๆ ครับ ทีมงานลูกหลานนะครับ ทีมงานหลานเขย หลายครับ รถเกี่ยวข้าวทุกมื้อนี่ มีบ้านละสี่ห้าคันนะลูก มาแล้วครับ นี่ครับ เจ้าภาพเพิ่น โอ้ ของแท้ เจ้าของนาครับ โอ้โห โอ้โห คนน่ะ ครับ เกี่ยวมาตรฐานครับ รถเกี่ยวมาตรฐาน เอิ้นใช้เอิ้นหาได้ครับ ใส่เครื่องจักรทุกมื้อนี่ ตะกี้ลงแขกเกี่ยวข้าวกันครับ ทุกมื้อนี้เกี่ยวข้าวมื้อเดียวก็แล้ว หว่านข้าวมื้อเดียวก็แล้ว ทุกมื้อนี้ง่าย เทคโนโลยีเข้ามา เสิร์ฟ
เป็นปัจจัยเหล้าขาวขวดใหญ่ให้อนุโมทนานำ
<laughs> สายนี่มันมากันแล้ว
โอ้ย เบิดนี้ก็เมือบ่ได้เลยเว้ยกู
บ่มาตั้งให้มันเบิดแน่ ตุ้มอยู่หั่นน่ะ
มันเบิดแล้ว
มันใหญ่คือกันข่อย
ใจกันหานะครับ
เอาลงมาแล้วครับ
โอ้ เกี่ยวข้าวเดียวสิแล้ว ไฮ่หนึ่งล่ะ ของแท้ ง่ายหลาย เอาข้าวลงไว้บัดนี้ ข้าวลงไว้ ข้าวลงไว้บัดนี้ พร้อมขายเลยนะครับ นี่ครับ ได้ ไปให้ใหม่ครับ เป็นไงครับ เมื่อยบ่ครับ
ส่งขาดครับ
ส่งขาดครับ พนักงานส่งขาด โอ้ ชื่อทีมงานหยังก่อนนี่
ทีมงานหยังก่อนนะ สุริยา
สุริยา ท่าเกี่ยวบ่
ร่วมกันด้วยครับ
ไปต่อให้ใหม่ด้วยครับ
รถไปแล้วรถจะบอก รถไปแล้วรถจะบอก
นะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย